เส้นวาสนาในมือซ้ายขวาไม่เหมือนกัน ชีวิตจะดีร้ายไปแบบใด จากมือซ้ายและมือขวาแนวทางของวาสนาจะไปคนละแบบนะครับในมือตัวอย่างที่ยกมาให้ดูนี้ จากมือข้างขวาแนวทางของชีวิตและการทำงานออกแนวค่อนข้างจะเหน็ดเหนื่อยลำบากเป็นลักษณะงานรับจ้างรับเงินเดือนไปก่อนณช่วงเวลาหนึ่งนะครับแนวทางของเส้นวาสนาไปหยุดใต้กลางฝ่ามือ บอกว่านี่แหละคือความเหน็ดเหนื่อยความลำบาก ในการทำงานและเส้นก็หยุด ก็หมายถึงว่าการหยุดชะงักการเปลี่ยนชีวิตจะมีอีกรอบหนึ่งตรงที่ปลายเส้นวาสนาสิ้นสุด จะมีเส้นหนึ่งวิ่งเข้าไปค้ำหาวาสนา ตัวนี้บ่งบอกว่าลักษณะการทำงานจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือการเดินทางนะตัวนี้แปลว่าการเดินทางตัวนี้งาน ตัวนี้บอกว่างานพาให้เปลี่ยนงานบังคับให้ต้องเปลี่ยน เพราะแนวคิดของตัวเองเพื่อจะแสวงหาโอกาสจากการงานที่ดีกว่าเดิม เปลี่ยนตัวนี้อาจจะเปลี่ยนในช่วงระยะ 2-3 ปีเปลี่ยนที่หนึ่งแล้วก็เปลี่ยนย้ายประเทศไปทำงานอีกที่หนึ่งลักษณะแบบนี้จากเส้นที่วิ่งเข้าไปค้ำจุดสิ้นสุดก็คือจุดที่เส้นวาสนาไปหยุดนั่นจึงจะเป็นการเปลี่ยนรอบครั้งสำคัญในชีวิตอีกทีหนึ่งนี่คือแนวทางในของมือข้างขวา พอมาดูแนวทางจากมือวาสนาข้างซ้ายจะเห็นได้ชัดว่าเส้นมันต่างกัน ตัวมือข้างซ้ายบอกว่าชีวิตจะอยู่ดีมีสุข อยากมีอยากได้อะไรมันก็จะได้สมใจเพียงแต่ว่าต่างกับมือข้างขวาที่ว่ามันต้องสู้ก่อนมันต้องเหนื่อยก่อนนะครับแต่มือข้างซ้ายนี่ใครจะมาเป็นตัวช่วยพิจารณาตามเส้นแนวทางวาสนายาวถึงเส้นหัวใจทะลุผ่านขึ้นไปได้ อันนี้คือเป็นวาสนาที่บอกว่าจะมีความได้สมดังปรารถนาอยู่ จะมีความมั่นคงทางบ้านที่อยู่อาศัยและทรัพย์สินการเงิน เพราะแนวเส้นลงลึก และจะมีเส้นเข้ามาประกอบอีกก็คือเส้นคุ้มกันนะครับที่ใช้แทนด้วยเส้นสีฟ้า3เส้น มันจะเป็นเส้นคุ้มกันประคองเส้นชีวิต และแนววาสนาจะบีบเข้ามาเป็นในลักษณะให้เส้นชีวิตอยู่กลาง ตัวนี้แหละคือชีวิตได้การคุ้มครองการช่วยเหลือเกิดขึ้นแล้วในมือข้างซ้าย นั่นหมายความว่าเมื่อเจ้าตัวมีคู่ชีวิตเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะเส้นคุ้มกันตัวนี้หมายถึงคนอื่นบุคคลอื่น เส้นนี้จะหมายถึงพ่อแม่ก็ได้ ในที่นี้ก็ยังหมายถึงคู่รักคนรักด้วยนั่นเองที่จะมาเป็นส่วนเกี่ยวข้อง คู่รักคนรักจะมามีส่วนเกี่ยวข้องมาช่วยเหลือให้ชีวิตของเจ้าตัวนี้ดีขึ้นนะครับว่าอายุเท่าไหร่ก็เมื่อตอนที่เส้นวาสนามือขวาสิ้นสุดก็อยู่ประมาณสัก 28-30 เป็นต้นไป ว่ามือนี้เมื่อแต่งงานมีชีวิตแล้วคู่จะมาเป็นตัวประคองเลี้ยงดูให้เจ้าตัวนั้นได้มีชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับเส้นคุ้มกันทั้งสองเส้นคุ้มกันอย่างแน่นหนาทั้งด้านหลังบวกกับเส้นวาสนาแต่งงานแล้วไม่ต้องทำงาน คู่จะคอยดูแลให้คุณอยู่บ้านเลี้ยงลูกไปก่อนจนกว่าลูกจะโตเรียกว่าชีวิตจะได้การคุ้มครองช่วยเหลือไปตลอดนั่นเองเรียกว่าบุญเก่าทำมาดีจึงจะมีคู่มาตามช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับ หากมือผู้ใดมีในเส้นแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นมือซ้ายหรือมือขวาสลับข้างก็ได้ บอกเลยว่าวิถีชีวิตบั้นปลายก็จะสุขสบายแน่นอน ชีวิตไม่ได้สู้เพียงลำพัง เราจะจับมือเคียงข้างไปด้วยกัน นี่คือแนวลักษณะของเส้นชีวิตในการคุ้มครองช่วยเหลือตลอดทั้งชีวิตนั่นเอง